ถอดพ่วงอยู่นะครับคุณใหญ่มาก
เขาจะไปเท
โอเคนะครับ โอ้ ดีมากครับเพื่อนๆเอฟเฟกต์ดี
เออ เขาจะถอยไปเท
ไปแล้วนะครับ
เอาแล้วครับ
ไปแล้ว
โอ้ย
เราไปดูตัวลูกกันครับ
ก่อนนะครับเขาจะถอยครับ
นี่ครับเพื่อนๆเขาเอาตัวลูกลงใช่ป่ะข้างล่างนั้น
ถ่ายให้เห็นดิ
มันงอ
ไม่ถอยแล้ว
เพื่อนเราจะให้ดู ดูในโลก นะครับรถเกตอยู่นู่น เพื่อนดูนะจะเท
โอเคยกให้สุด
เพื่อนๆใครใหญ่มากอ่ะ
ใช่
พ่อหนูขอถ่ายบ้างตัวรถเกตมา
อุ้ยแมว
ได้ปะ
แมว
ขอถ่าย
เขาต้องต่อก่อนนี่ อ๋อไม่ตรงครับ อ๋อโอเค
โอ้ทำแบบนี้นี่เองแบบนี้
เริ่มตรงล็อกแล้วเขาเริ่มถอยครับฟืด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 เข้าไหม
ตรงตรงตรงเอ้
โอเค
ย
เข้าล็อกครับ แจ่มแมว มาแล้วเตรียมใส่พ่วงคืนครับตัวแม่ ไปเทตัวแม่เสร็จ
ดูแม่อันนี้ตัวลูกอยู่ตัวลูกอยู่นู่น
ใช่ ตัวลูกเทเสร็จแล้วตัวแม่มา
มาเพื่อนๆตาม
อยู่นี่อยู่นี่ครับใจเย็น
มันอยู่ตรงนี้
เอาละครับเขาถอยแล้ว
ถอยตรง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดูนะครับเพื่อนๆโอ้โห ยังเดือด
อุ้ยดังมาก
ดังมากเลยครับ
นะเขาจะเท ว่าไปบัตรทำไมก่อนใช่ปะ
โอ้
ตัวดังปะ
โห เดินหน้า โอ้
ห้ามบอกใช่ปะ
มันติดอยู่ข้างบนนะครับ
เร็ว
โอ้โหคันนี้ใส่ได้เยอะมาก
ใส่รถเกต อืม